ชมพู่อารยาแต่งตัวเบาๆไปกินกาแฟแต่ทำไมเพื่อนไม่เข้าใจ ชีวิตติดคอนเทนต์อย่างชมพู่อารยาชวนเพื่อนซี้พลอยชวพรเช็คอินถ่ายภาพสวยๆ จิบกาแฟสุดชิคที่คาเฟ่แคปชั่นบอกแต่งตัวเบาๆแล้ว แต่ทำไมเพื่อนไม่เข้าใจ อย่างที่แฟนคลับทราบกันดีว่านางเอกสาวชมพู่อารยา เจ้าแม่แฟชั่นสุดล้ำเจ้าของฉายาแฟชั่นนิต้าของเมืองไทย ถือเป็นเอกหนึ่งสาวที่ชื่นชอบในการแต่งตัว และเจ้าตัวก็มักจะมีแฟชั่นเก๋ๆมาอัปเดตเทรนด์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ่อยๆ แถมยังเนรมิตลุคให้ออกมาดูสวยเก๋เท่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะ adapt หรือหยิบจับอะไรมาใส่ก็ช่างดูดีดูเก๋มีสไตล์ตลอด สมกับเป็นแฟชั่นนิต้าตัวจริง อย่างล่าสุดแม่ชมชวนเพื่อนซี้อย่างพลอยชวพรไปนั่งทานกาแฟแบบชิลๆที่คาเฟ่ แต่งานนี้ดูเหมือนเพื่อนสาวจะไม่เข้าใจ ทำเอาแม่ชมงงทั้งที่ก็แต่งตัวเบาๆ ตามแคปชั่นและคลิปที่โพสต์ไว้ว่า ก็แต่งตัวไปกินกาแฟไง ทำไมเพื่อนไม่เข้าใจ ชุดสวยใส่ไปกินกาแฟ งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวกันมากมาย เช่น แม่ไลน์บอกเพื่อนว่าแต่งง่ายๆหรือเปล่า ชอบแม่ชมแต่งตัวแต่งเผื่อทุกคนไปแล้ว และอีกคอมเมนต์มากมาย แต่แม่ชมนะคะหยิบจับอะไรมาใส่ก็สวยก็เหมาะจดไปหมด สมกับฉายาแฟชั่นนิต้าจริงๆ